ไทยกัมพูชาตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ยังคงมีการตรึงกำลังนะคะ
ครับ
ซึ่งในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เองค่ะ ก็ได้มีการส่งกำลังใจไปยังทหารแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยจังหวัดเชียงใหม่ส่งกำลังใจให้ชายแดนผ่านกิจกรรมเยาวชนคนรักชาติ สร้างจิตสำนึกและความภาคภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ เยาวชนกว่า100 คนร่วมกิจกรรมส่งเสริมสร้างจิตสำนึก ภาคภูมิใจและแสดงความรักชาติในชื่องาน เยาวชนคนรักชาติ ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 พันทิพย์ไลฟ์สไตล์ฮับเพื่อส่งเสริมเยาวชนเชียงใหม่ มีเวทีแสดงออกถึงความรักความภาคภูมิใจในความเป็นไทย พร้อมการแสดงออกที่สร้างสรรค์ เพื่อส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนค่ะ
ภายในงานมีการแสดงของเยาวชนทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรม การพูด การเต้น ร้องเพลง และเดินแบบแฟชั่นโชว์นะครับ การแต่งตัวที่เป็นกำลังใจให้กับประเทศไทย และส่งแรงใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน เพื่อรักษาอธิปไตยของชาตินะครับ นอกจากนี้ยังมีการเสวนาจากตัวแทนอาชีพที่เสียสละเพื่อชาติ อาสาสมัครเพื่อรักษาความสงบของแผ่นดินไทย อาทิทหาร หมอ พยาบาล ตำรวจ จิตอาสา ที่เป็นแรงผลักดันกำลังสำคัญ ที่จะปลูกฝังความรักชาติให้กับเยาวชน พร้อมทั้งมอบโล่รางวัล และใบประกาศนียบัตรแก่เยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรม แสดงความสามารถเดินแฟชั่นครั้งนี้ด้วยนะครับ